บุญแบบไหนกันแน่ที่ให้ผลยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้อย่างชัดเจนในพระไตรปิฎกว่า บุญนั้นมีหลายประเภท และแม้จะล้วนดีงาม แต่กลับให้ผลไม่เท่ากัน ในทางพระพุทธศาสนา มีหลักพื้นฐานของการทำบุญที่เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุสาม นั่นคือสามวิธีหลักๆ ในการสร้างบุญที่แท้จริง ได้แก่ ทาน คือการให้เพื่อคลายความตระหนี่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ น้ำใจ หรือแม้แต่คำพูดดีๆ การให้ไม่ใช่แค่ช่วยคนอื่น แต่ยังเปลี่ยนใจของเราให้กว้างขึ้น ศีล คือการรักษากาย วาจา ใจให้สงบเรียบร้อย เช่นการไม่เบียดเบียน ไม่พูดปด ไม่ล่วงละเมิด นี่คือรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่ดี และภาวนา หมายถึงการฝึกจิตให้ตั้งมั่นและเกิดปัญญา ภาวนาไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่คือการรู้ทันความคิดของตน เห็นใจตนเองชัดๆ จนเกิดความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ทานนำไปสู่ความมั่งคั่งในภพหน้า ศีลนำไปสู่สุคติภพ เช่นสวรรค์ แต่มีเพียงภาวนาเท่านั้น ที่พาให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ในเวลามาสูตร พระสูตรบทหนึ่งในพระไตรปิฎก พระองค์ยังเปรียบเทียบไว้ว่า การถวายทานแก่พระอริยบุคคล หมายถึงผู้ที่ฝึกจิตจนหลุดพ้นจากความโลภ โกรธ หลงแล้ว มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าการถวายแก่คนธรรมดานับร้อย การสร้างศาสนสถานเพื่อให้พระสงฆ์จำพรรษา ก็มีอานิสงส์สูง เพราะเป็นการช่วยสืบต่อพระศาสนาให้คงอยู่ แม้การแผ่เมตตา เพียงชั่วลมหายใจเดียว การแผ่ความปรารถนาดีออกไปด้วยใจสงบ ก็ยังมีผลยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่สูงสุด คือการเจริญวิปัสสนา หรือการเห็นไตรลักษณ์ด้วยใจที่ตั้งมั่น ไตรลักษณ์คือความจริงสามอย่างที่มีอยู่ในทุกสิ่ง คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา ไม่มีตัวตนถาวร แค่เห็นความจริงเหล่านี้ด้วยใจเพียงชั่วพริบตา ก็ยังมีอานิสงส์มากกว่าการทำบุญแบบอื่นๆเป็นเวลานาน พระองค์ทรงเน้นย้ำว่า บุญที่สมบูรณ์ที่สุด คือบุญที่ประกอบด้วยปัญญา เพราะทานสร้างฐานะ ศีลสร้างความสงบ แต่ภาวนาเปิดประตูสู่การหลุดพ้น แล้วท่านล่ะ วันนี้ได้สั่งสมบุญใดลงไปในจิตของตนบ้าง